สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการ ปลูกพืชผักสวนครัวข้างบ้านกันนะคะ ก่อนหน้านี้บริเวณนี้แม่ย่าปลูกผักปวยเลงนะคะ พอแก่เราก็ถอนทิ้งนะคะ ก็เลย ต้อง เตรียมแปลงปลูกผักใหม่นะคะ ก็เลยจะนำผักไทยลงมาปลูกแทนค่ะ วันนี้ก็เตรียมเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อนนะคะ ในพื้นที่อันน้อยนิดเราก็ปลูกหลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นผักคะน้าของเรานะคะ หลังจากที่เราขุดเสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วย ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนี่กระสอบหนึ่งก็ประมาณ 20 กิโลนะคะ ก็ใส่หมดเลยค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าดินกับปุ๋ยคอกให้เข้ากันก่อนค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันนะคะ เพื่อให้ ปุ๋ยกับดินเข้ากันได้ดี แล้วก็ลดความเค็มนะคะ ถ้าปลูกทันทีนั้นก็จะทำให้พืชผักของเราตายได้นะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมดินไว้ก่อนค่ะ ในทุกๆปีแม่ย่าก็จะปลูกผักเกาหลีนะคะ แต่ปีนี้แกบอกว่าแกเหนื่อย แกเลยปล่อยให้เราทำเอง ก็เลยนำผักไทยมาปลูกค่ะ ในพื้นที่ตรงข้างบ้านนี้จะไม่ปล่อยให้ดินว่างเปล่าเลยนะคะ จะต้องปลูกให้เต็มทุกปีเลยค่ะ ถ้าไม่ปลูกพืชอย่างหนึ่งก็ให้ปลูกอย่างหนึ่งทดแทนนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงดินนะคะ เมื่อก่อนนี้บริเวณข้างบ้านนี้จะเป็น หญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ เลยเกิดไอเดียทำแปลงหญ้าให้เป็นสวนดีกว่า ปล่อยให้หญ้าขึ้นนะคะ ส่วนข้างบ้านนี้เราจะปลูกผักปลอดสารกันค่ะ จะไม่ใส่พวกสารเคมีใดๆเลยนะคะ นอกจากปุ๋ยค่ะ ซื้อผักจากข้างนอกมาทานเองก็ไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างเขาจะใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลงกันทั้งนั้นเลย เราก็เลยต้องปลูกไว้ทานเองนะคะ ที่เห็นเป็นแถวนั้นก็เป็นผักสลัดนะคะพ่อบ้านซื้อมาปลูกค่ะ กำลังงามพอดีทานเลยนะคะ ทานกับเนื้อย่างเกาหลีนี่อร่อยมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นผลไม้บลูเบอรี่นะคะ ก็ปลูกในกระถาง ซื้อมา2ต้นตาย1ต้นค่ะ หลังจากขุดแปลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียม เมล็ดพันธุ์ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดผักบุ้งนะคะ เอามาแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน1คืนนะคะ เพื่อให้เมล็ดเขาพองตัวแล้วค่อยนำไปหว่านค่ะ จะได้งอกเร็วๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นคะน้าที่เราเพาะไว้ในกระถางนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะนำไปปลูกลงแปลงแล้วค่ะ หลังจากปลูกคะน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเมล็ดผักบุ้งจีนที่เราแช่น้ำปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนแล้วค่อยนำมาหว่านลงแปลงได้เลยนะคะ สาเหตุที่แช่น้ำก็เพราะว่า เมื่อเรานำไปหว่านลงดินมันจะงอกช้ามากนะคะ ก็เลยต้องแช่ให้ มันพองตัวก่อนนะคะ จะได้งอกเร็วๆค่ะ หลังจากหว่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินกลบบางๆค่ะ แล้วก็รดน้ำรอดูการเจริญเติบโตต่อไปนะคะ อยู่เมืองนอกเนื่องจากว่าพืชผักราคาแพงนะคะ ก็เลยต้อง ปลูกผักทานเองค่ะ เหลือทานก็แบ่งให้ เพื่อนบ้านทานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ